สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมครับพบกันอีกแล้วนะครับในรายการทีวีไทยไกด์ท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับพี่ชลีมาเที่ยวที่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะครับเมื่อเอ่ยถึงอำเภอเชียงคานนะครับท่านผู้ชมคงจะเคยได้ยินกันมาบ้างนะครับเพราะว่าอำเภอนี้เป็นอำเภอที่น่าอยู่มากๆนะครับติดริมแม่น้ำโขงเลย นะครับวันนี้นะครับพี่ชลีมาพักโดยเลือกเอาสถานที่พักที่เป็น natural view นะครับอยู่บนภูเขานะครับภูเขาแห่งนี้นะครับเขาเรียกว่าภูช้างน้อยนะครับแล้วก็รีสอร์ทวันนี้นะครับก็คือภูช้างน้อยรีสอร์ทนั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับผู้บริหารภูช้างน้อยนะครับก็คือนี่เลยนั่งข้างๆพี่ชลีนะครับก็คือป้าผ่อนนะครับป้าผ่อนจะเป็นผู้บริหารเป็นเจ้าของแล้วก็ใจดีมากๆอยู่แห่งนี้ครับป้าผ่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไหนป้าเล่าให้ผมฟังก่อนว่า นึกยังไงฮะป้ามาเปิดรีสอร์ทอ่ะ
เออแบบว่า ยังไงอะแบบว่าชอบไปนั่นแล้วท่านก็ไปหาพระหาพระก็บอกว่าทำจะทำเปลี่ยนอะไอ้ทำอะไรดีท่านก็บอกว่าถ้าไม่ทำที่พักก็ทำร้านอาหารก็เลยมาตัดสินใจมาทำที่พักค่ะ
อ๋อคือเดิมทีเนี่ยพอป้าก็มีอาชีพของป้าอยู่แล้วใช่ไหมแล้วทีนี้
ค่ะมีอยู่แล้วค่ะ
จะทำอะไรดีเลยไม่รู้จะทำคือเรามีที่ของเราอยู่ใช่ไหมก็ไปปรึกษาหลวงพ่อ
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หลวงพ่อบอกทำที่พักหรือร้านอาหาร
ค่ะ ค่ะ
เออแต่ที่พักผมว่าดีนะเพราะบรรยากาศของเรามันร่มรื่น
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะเงียบ
ที่พักของเราเนี่ยเราเราทำมานานกี่ปีแล้ว
ก็ทำมาเก้าปีแล้วค่ะ
โอ้ยุคแรกๆยุคเริ่มต้นของเชียงคานเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้เหรอเพราะฉะนั้นแล้วป้าอนุรักษ์ยังไงในพวกต้นมงต้นไม้เนี่ยคือคือป้าชอบปลูกต้นไม้หรือไง
ค่ะก็แบบแบบว่าทำไปเรื่อยๆเวลาเราว่างเราก็ทำไปทำปีละนิดละหน่อยอันไหนไม่ดีเราก็ตัดทิ้งแล้วก็ทำไปเรื่อยๆอะค่ะ
เพราะผมดูแล้วนะรีสอร์ทภูช้างน้อยของเราเนี่ยต้นไม้เยอะมาก
ค่ะ
ร่มรื่น
ค่ะ
ใช่ไหมอากาศดีมากใช่ไหมฮะอากาศดีไม่ไม่ไม่ร้อนเลย
ค่ะอากาศดีค่ะ อ่า ไม่ร้อน
แล้วมีลมพัดสบายๆใช่ไหมฮะ
ค่ะสบายสบาย
มาว่ากันที่บ้านพักเราใช่ไหมครับบ้านพักเราเนี่ย
ค่ะ
ทั้งหมดของรีสอร์ทเนี่ยถ้าเรารองรับนักท่องเที่ยวจริงๆเนี่ยได้ประมาณสักกี่กี่ท่าน
ก็สี่สิบอะค่ะไม่ต้องเสริมค่ะ
สี่สิบ ไม่ต้องเสริมใช่ไหม
ค่ะ
ห้องพักเราเห็นป้าบอกมีเตียงเดี่ยวเตียงคู่อะไรเตียงคู่ของเราของเราเป็นลักษณะไหน
ก็สอเตียงคู่ก็เตียงไอ้ห้าฟุตอะค่ะ
อืมเตียงเป็นเตียงใหญ่เลยนะห้าฟุตเนี่ย
ค่ะเป็นเตียงใหญ่ค่ะ
เหรอ
ค่ะ
ห้าฟุตภายในห้องพักใช่ไหมฮะ
ค่ะ
option ในห้องเรามีอะไรบ้างพวก
ก็มีตู้เย็นมีแอร์มีทีวีมีน้ำอุ่นมี ไวไฟ มีครบหมดอะค่ะ
ครบหมดเลย
ค่ะครบหมดเลย
อ๋อนี่คือห้องเตียงคู่
ค่ะ
แล้วเตียงเดี่ยวอะฮะเตียงเดี่ยวเตียงใหญ่ไหม
เตียงใหญ่ก็หกฟุตก็มีห้าฟุตก็มีค่ะแล้วแต่
อ๋อหกฟุตนี่ก็ big size นะ
ค่ะ big size
ใช่ไหมฮะคนร้อยแปดสิบเซนนี่นอนสบายๆเลย
ค่ะ ค่ะค่ะนอนได้ค่ะ
ใช่ไหมฮะ บริเวณของรีสอร์ทเราเนี่ยผมเห็นมันมีมีมีบ้านอยู่หลายหลายแบบใช่ไหมครับอย่างด้านหลังเรานี่ก็เป็นบ้านแฝดใช่ไหมครับครอบครัวครอบครัวเข้ามาพักได้
ค่ะค่ะ ค่ะเป็นบ้านแฝด ค่ะได
ใช่ไหมค้รับแล้วก็เอ่ออันนี้ก็คือเป็นเตียงคู่
ค่ะใช่
ฮะแล้วก็มีบ้านสีขาวๆนั่นเป็นเตียงเดี่ยว
เตียงเดี่ยวค่ะ
อ๋อที่ว่าเป็นเตียงใหญ่ๆเตียง big size อะไรนั่นใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อนี่ก็คือบรรยากาศของภูช้างน้อย
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ ในเรื่องของ สมมุติว่ามีนักท่องเที่ยวเข้ามาเป็นกลุ่มเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเกิดเขาอยากจะจัด meeting จัดปาร์ตี้อะไรของเขาเนี่ยเรามีห้องแบบหมายถึงจัดประชุมสัมมนาอะไรก็ได้เราเรามีห้องไว้ไว้ไว้ให้เขาทำไหม
มันไม่มีห้องมันมีแต่เป็นที่เป็นโรง
เป็นศาลาใหญ่ๆนั่นใช่ไหม
ศาลาใหญ่ๆค่ะใช่
อนุญาตให้เขาใช้จัดกิจกรรมได้ไหม
ได้ค่ะ
เสียตังค์ไหมไม่ต้องเสีย
ไม่เสียค่ะ
เหรอ
ค่ะ
อ่ะปล่อยใครอยากทำอะไรก็ทำเลย
ค่ะปล่อยเลยค่ะ
เหรอโอ้ดีแฮะ
ค่ะ แบบว่าอยู่แบบว่าอยู่เหมือนเหมือนเหมือนญาติอะค่ะอืม
เนอะก็อยู่แบบกันเอง
ค่ะแบบกันเองแบบว่าอะไรแบบว่าถ้าแบบว่าเขาจะไปซื้อของอะไรข้างนอกขาดเหลืออะไรเขาก็ไอ้มอไซค์ให้เขาไปซื้ออะค่ะ
เอามอเตอร์ไซค์ให้ขี่ไปเลย
ค่ะ
อย่างนั้นเลย
ค่ะอย่างนั้นเลยค่ะก็เอากุญแจเสียบไว้นั่นแหละก็บอกว่าเอาไปเขาก็เออเอาไปได้เลยค่ะอ่า
เหรอ เหรอเอาไปได้เลยใช่ไหม อ๋อแล้วอาหารล่ะถ้าสมมุตินักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยเอาเนี่ย สมมุติผมเข้ามาพัก
ค่ะ
ขับรถเข้ามาปุ๊บเข้าห้องโอหิวข้าวป้าข้าวผัดกะเพรามีให้ไหม
มีค่ะ
เหรอ
มีให้
เป็นอาหารจานด่วนเนี่ยนะ
อาหารจานด่วนได้ค่ะ
เหรอแล้วเช้าเช้าอ่ะเช้าเช้ามีอะไรให้ให้ให้นักท่องเที่ยว
อ่าแบบว่าเช้าเช้าแบบว่านั่นมาก็จะมีไอ้ไอ้เสียบกาน้ำกาแฟ
มีกาแฟ
เอ่อมีอะไรให้อย่างเงี้ย
ข้าวต้มข้าวต้มมีมีรับประทาน
มีค่ะมีค่ะมีรับประทาน
เหรอโอ้ยง่ายเลยใช่ไหมจากจุดเราเนี่ยลงแม่น้ำโขงเนี่ยห่างประมาณสักกี่เมตร
ค่ะ ค่ะ ก็ประมาณหกเจ็ดร้อยเมตรอะค่ะ
โอ้โหเดินเอาแค่นี้เอง
ค่ะเดินบางคนก็บางคนก็จักรยานไปบ้าง
เราเรามีจักรยานให้เขาไหม
ค่ะมีค่ะ
มีด้วย
ค่ะมี
ฟรีไหม
ฟรีค่ะ
ฟรี
ค่ะ <laughs> ฟรี
ท่านผู้ชมครับที่นี่เยอะฟรีเยอะแล้วพี่ชลีไม่บอกนะครับว่าราคาที่พักเป็นยังไงแต่รับรองเอาคอเป็นประกันว่าถูกมากๆงงอยู่ๆแล้วป้าผ่อนจะไปได้อะไรครับ แบบ ที่ที่พักที่นี่เอาเป็นว่าถูกมาก
เราทำเองแบบว่าเราดูแลเอาเองค่ะเราไม่ม
สีองคนตายายกับลุง
ค่ะสองคนตายายค่ะแบบว่าทำกันเองทำความสะอาดดูแลเอาเองอะค่ะอ่า
โอ้สบายอบอุ่นฮะ
ค่ะ
ใช่ไหม
อ่า
ท่านผู้ชมครับถ้าท่านผู้ชมเดินทางเข้ามาเที่ยวที่อำเภอเชียงคานนะครับจังหวัดเลยพี่ชลีแนะนำเลยครับมาหาป้าผ่อนนี่แหละทั้งป้าทั้งลุงใจดีมากๆมาถึงอยากกินอะไรเดี๋ยวจัดให้นะครับแล้วห้องพวกห้องพักเขาราคาถูกมาก รับรองเลยว่างงกับราคานะครับถ้ามาเชียงคานราคาของเชียงคานเขาอีกอย่างหนึ่งแต่ที่นี่ไม่ใช่ลองมาดูครับแล้วห่างจาก ตัวอำเภอหรือแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยประมาณไม่ถึงกิโลนะครับตรงนี้เขาเรียกว่าภูช้างน้อยด้วยนะครับบรรยากาศดีมากเลย อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมนึกถึงอำเภอเชียงคานให้นึกถึงภูช้างน้อยรีสอร์ทหรือว่านึกถึงเชียงคานให้นึกถึงป้าผ่อนนะครับชัวร์เลยนะครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมครับย่อโลกในมือของท่านให้แคบลงกับรายการทีวีไทยไกด์แล้วพบกันใหม่ในทริปหน้าครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ